ไทยรัฐเชียร์ไทยแลนด์
Thailand, the land of smile, where we fantasize line by the beach, sipping Mai Tai. Have you heard the news? Cause they were changing, and they were cheering. Just listen.
เราคือคนไทย
ก็ติดตามซีเกมมาตลอดนะมีความภูมิใจปีนี้ที่เราสามารถคว้าเหรียญทองมาได้ถึง เก้าสิบห้า เหรียญทอง
เสียงจริงนั่นคือไทยแลนด์ทิ้งมันไว้เรื่องราววุ่นวาย เซ็งเจ้านายแฟนจะหายทิ้งไว้ข้างหลัง มารวมใจเพื่อ
ค่ะขอบคุณนักกีฬาไทยที่ทำให้ประเทศไทยเป็นได้เป็นเจ้าเหรียญทอง แล้วก็อยากเป็นกำลังใจให้สู้ต่อไปค่ะ
เราคือคนไทย ก็สายเลือดไทยคือศักดิ์ศรี We can do anything เสียงจริงนั่นคือไทยแลนด์ กำลังใจเอามารวมกันไว้ ทุ่มเข้าไปเทเข้าไปเอามาช่วยกัน เพื่อทีมไทยได้ไปถึงฝั่งฝัน เชียร์ด้วยกันรวมกันร้องเอาเย้เย้ เราคือคนไทย ก็สายเลือดไทยคือศักดิ์ศรี We can do it
ก็มีคนมาต้อนรับตลอดทั้งเส้นทางเลยค่ะ ก็รู้สึกขอบคุณนะคะที่ให้กำลังใจเราแล้วก็มาต้อนรับด้วยรอยยิ้มที่มีความสุขอะค่ะ
ค่ะก็ขอขอบคุณท่านนายกมากๆเลยนะคะ ที่เห็นความสำคัญของพวกเรานักกีฬาทีมชาติไทยอะค่ะ ก็พวกเราก็พยายามทำหน้าที่กันอย่างเต็มที่ที่สุดแล้ว ก็ขอขอบคุณมากๆเลยค่ะ
I can't believe my eyes.
อ่ะบรรยากาศชื่นมื่นแล้วกันนะครับ
ค่ะ
ครับ
ต้องใช้คำนี้ว่าในรอบหลายปีที่ผ่านมาทัวร์นาเมนต์ต่างๆเนี่ยถ้าถ้าไม่เน้นไปโอลิมปิกเนี่ยก็จะไม่ค่อยมีการแห่อย่างนี้
ค่ะ
อืม
แต่ว่ายุคนี้ต้องยอมรับว่าเป็นซีเกมครั้งแรกตั้งแต่ผมเห็นมาแล้วกันที่มีการแห่
ผมบอกว่าก๊อปปี้ทีมฟุตบอลทีมชาติไทยได้ไหม
อืม
ตอนฟุตบอล เอ เอฟเอฟ
ครับ
นะ
แต่ก็ดีนะทำให้กีฬา
บรรยากาศต้องเป็นอย่างนั้น
ตอนนั้นน่ะ
ไทย fever ขึ้นมา
ใช่มันเป็นการให้ความสำคัญทางสังคมเรื่องของกีฬาเนี่ยมันเป็นความสุขของมวลรวม
ครับ
ค่ะ
นะครับเราจะเห็นว่าบ้านเมืองเราอาจจะเศรษฐกิจไม่ดี
ค่ะ
อืม
ทะเลาะเบาะแว้งกันด้วยเรื่องการเมืองในอดีตที่ผ่านมาหรืออย่างไรก็ตามแต่มีจุดร่วมเดียวเท่านั้นที่ทำให้คนมีความสุข
จริง
ครับ
คือเรื่องของกีฬา
แล้วยิ่งจังหวะที่แบบธงไตรรงค์ขึ้นไปแล้วเพลงชาติไทยขึ้น
ครับ อ่ะ
โอ้โฮ ขนลุกซู่ทั้งตัวพูดจริง ๆ
ใช่
อืม
คุยกันเรื่องอื่นทะเลาะกันแต่
ค่ะ
ครับ
แต่คุยเรื่องกีฬาไม่ทะเลาะกัน
คือร่วมกันเชียร์คือทุกคนจะมีสมาธิในช่วงที่นักกีฬาไทยแข่งขันนะครับแล้วก็ทำให้นักกีฬามีแรงสูบฉีดด้วยว่าที่เขาเหนื่อยๆมาเนี่ยเขาเห็นภาพสองข้างทางแล้วเขารู้สึกว่าเขาต้องกลับไปสู้ต่อ
รับประกันได้ครับ ครับ <coughs> ฮะ
ค่ะ
ถูกต้อง
คนไหนมีเหรียญทองก็ต้องป้องกันแชมป์นะคนไหนไม่ไม่มีเหรียญทองก็ต้องเอาให้ได้
ครับ
ค่ะ
ในรายการต่อไปซึ่ง
อืม
กำลังใจเนี่ยสำคัญ
วาทะเด็ด วาทะเด็ดเนี่ยของงานในทุกครั้งก็คือเสียงของนายก
ค่ะ
อ่า
ก็เป็นกระแสมากเพราะว่าให้กำลังใจนักกีฬาได้ดี
ครับ
มีการเปรียบเปยเรียกเสียงฮาทุกครั้งท่านนายก
ค่ะ
อืม
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับก็แต่ก่อนตอนอยู่ที่อาร์มี่ยูไนเต็ดเนี่ยก็เป็นเป็นสีสันนะอ่า
อาที่ประธานสโมสร
ค่ะ
ทุกวันจันทร์เนี่ยเรียกเรียกรายงานถ้าวันไหนอาร์มี่แพ้เนี่ยโอ้โหลงเล้งหน้าดู
ครับ
นะครับ
จริงจังกับกีฬามากอ้าวยอดอัดฉีดพูดซะหน่อยแล้วกันนะครับ
อ่า
ค่ะ
ไอ้เก้าสิบห้าเหรียญทองที่ได้มารวมถึงแปดสิบสามเหรียญเงินแล้วก็หกสิบเก้าเหรียญทองแดงยอดอัดฉีดทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ล้านเก้าแสนสี่หมื่นห้าพันบาทก็จะแบ่งเป็นยอดต่างๆแต่ว่าถ้าถ้าเราจำกันได้เนี่ยก็คือนักกีฬาได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม
ค่ะ
อืม
นะครับเหรียญทอง สองแสน บาทก็รับเต็มๆแล้วก็โค้ชบรรดาโค้ชเนี่ยทั้งบรรดาโค้ชเดี่ยว
อ่า
ค่ะ
ว่านักกีฬาที่มีมาหกคน
ครับ
อ่าอันนี้ก็จะได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับจากสมมุติว่าได้ สองแสน ก็หักไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็เท่าไหร่ก็ว่ากันไปแล้วก็
ค่ะ
สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นคือนักกีฬาตั้งแต่เจ็ดคนขึ้นไปพวกฟุตบอลเนี่ยโค้ชจะได้ได้
ครับ
สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ค่ะ
นะครับสมาคมกีฬาได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
อ่าก็เนี่ย
รวมแล้วทั้งหมด
ยอดรวมทั้งหมดแล้วเนี่ย
หนึ่งร้อยสี่สิบสี่
มัน อ่าแล้วก็ยอดทั้งหมดถ้านับเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์เพราะว่า
ครับ
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จ่ายให้นักกีฬาแล้วอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็จะมาอัดฉีดให้กับบรรดาโค้ชแล้วก็สมาคมกีฬา
นอกจากนักกีฬาซีเกมที่ได้เงินอัดฉีดไปแล้วก็ยังมีเงินพิเศษที่มอบให้กับนักฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยชุดลุย
อ่า
ลุยศึกฟุตบอลโลกด้วยอีกห้าแสนบาท
วันนั้นไปร่วมแจมกับเขาด้วยนะครับ
อ่า เราจะต้องให้เพราะว่าก็เป็นชื่อเสียงที่สร้างในช่วงซีเกมกำลังแข่งขันพอดีนะครับ
ใช่ ใช่
ค่ะ
ปิดท้ายนิดหน่อย มีกระแสข่าวมาทุกครั้งในทัวร์นาเมนต์เนี่ยจะมีนักกีฬานักกีฬาโทรมาหาหรือว่ามีข้อความต่างๆในสื่อโซเชียลเกี่ยวกับเรื่องของการ
อืม <coughs>
หักเงินบ้างหักอะไรกันบ้างไปหักนอกรอบ
อา ครับ
ค่ะ
อะไรเงี้ยคือถ้าเล่าให้ฟังเนี่ยพี่บีก็จะรู้ดีเพราะว่าบางสมาคมเนี่ยอันนี้เขาคุยกันก่อน
อืม
เพราะว่าเป็นข้อตกลงว่าก่อนจะไปเนี่ยจะบอกนักกีฬาไว้เลยว่าถ้าได้เหรียญกลับมาเนี่ยจะมีการหักเอาไว้เพื่อหนึ่งต่อยอด
ครับ ครับ ก็ ถูกต้องไปพัฒนารุ่นน้องขอหัก
ครับ
ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์
ก็ว่ากันไป
ค่ะ
อ่าก็ว่ากันไป
เออ
นะครับอันนี้ผมเห็นด้วยแต่ว่าถ้าประเภทที่ว่าไม่ได้คุยกันก่อนแล้วกลับมาแล้วก็เขาเรียกว่ามาหักคอ
ครับ อืม ครับ
ค่ะ
อะไรกันอย่างนี้มันทะเลาะกันอยู่แล้วแบบ
คือไม่อยากให้เกิดขึ้นคือผมไม่รู้ว่าตอนนี้มันเกิดขึ้นกับสมาคมอะไรบ้างแต่ว่า
นะฮะ อ่าอ่าพูดไว้กว้างๆ
อ่าคือเราไม่อยากให้เกิดขึ้นเพราะว่านักกีฬาเหนื่อยๆมาเนี่ยก็อยากให้ได้ผลผลตอบแทนที่ที่มันคุ้มค่ากับเขา
อืม ถูกบางทีใครทำเขาก็ควรจะได้รับผลประโยชน์นั้นไป
ใช่ค่ะ
ครับ
นะครับจะมานั่งคุยกันทีหลัง อ่าเอาเป็นว่าถ้าไม่คุยกันไว้ก่อนอย่าทำดีกว่า
อ่าเอางี้แล้วกันนะครับยังไงก็
อืม
นักกีฬาจะได้มีแรงฮึดสู้สำหรับครั้งต่อๆไปด้วย
ฝากไว้
ครับ
ถูกต้องครับฝากไว้สำหรับทัวร์นาเมนต์ต่อไปสำหรับนักกีฬาไทยแล้วก็บรรดาผู้บริหารต่างๆแล้วกัน
ค่ะ
นะครับเก็บเกี่ยวผลประโยชน์แบบนี้มันก็ไม่ค่อยดีกับนักกีฬาเท่าไหร่
ใช่ครับ
อ่ามาที่เรื่องของนายกที่พูดไปเมื่อสักครู่นี่แหละนายกพูดบางช่วงบางตอน
อืม
ตัดมาให้ดูนะครับลองดู
เรียกเสียงหัวเราะกันได้
อ่าแต่ว่าเป็นสิ่งที่มีสาระแฝงด้วยความฮาเพราะว่าท่านนายกเนี่ยเป็นคนอารมณ์ดี
ค่ะ
อ่า
อ่าเราดูครับฟังกันดูบางช่วงบางตอนครับ
การแข่งขันกีฬาที่สิงคโปร์ที่ผ่านมานั้นผมถือว่าเป็นความสำเร็จนะเป็นเกียรติประวัติของนักกีฬาไทยและทุกคนที่เกี่ยวข้องนะครับแล้วก็นำชื่อเสียงตามความสุขมาสู่รัฐบาลมาสู่ ประชาชนชาวไทยทุกกลุ่มทุกหมู่เหล่านะครับเพราะว่าทุกคนไม่ว่าจะพวกไหนก็ตามก็เชียร์กีฬาทั้งสิ้นนะนักกีฬาทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นวันนี้ถือเป็นชื่อเสียงเป็นเกียรติยศเป็นความภาคภูมิใจ นะของรัฐบาลนะครับเป็นเพียงส่วนน้อยละที่ผมทำให้เนี่ยไม่ใช่เรื่องใหญ่โตอะไรในความรู้สึกของผมนะเพราะท่านเหนื่อยมามากพอสมควรทั้งปีนะรายได้ก็น้อยอะไรก็น้อยแต่ธรรมดาถ้าเมื่อไหร่ประเทศไทยเข้มแข็งได้แล้วปรับเศรษฐกิจอย่างที่ผมว่าได้ทั้งหมดที่ผมต้องทำอยู่วันนี้ รางวัลเยอะกว่านี้ นะ เพราะฉะนั้นวันนี้นักกีฬาทั้งหมดนะทุกประเภทถือเป็นความสำเร็จอันแรกอันที่สองต้องให้เกียรติกับอะไรล่ะนักกีฬา ฟุตบอลหญิงนะ วันก็เชียร์กันจนกระทั่งเข้ารอบอะไรต่างมาแล้วโอเคถึงจะพ่ายแพ้ไปตอนหลังไม่เป็นไร ผมว่าเขาหน้าเนี่ยได้แน่นอนนะ ตัวเล็กๆเนี่ยกินข้าวสักหน่อยหนึ่ง จะได้แข็งแรงนะเพราะว่าเราไปสู้กับแรงปะทะใหญ่ไปไม่ค่อยได้นะตัวใหญ่ปะทะแรงปะทะมันต้องสู้เขาให้ได้สิ่งที่ผมต้องการและผมอยากจะชื่นชมทุกคนคือน้ำใจนักกีฬาของท่านโดยเฉพาะยิ่งกีฬาฟุตบอล วันที่ผมจำได้เบอร์เจ็ดใช่ไหม เบอร์เจ็ดหรือเบอร์เก้า เบอร์เจ็ดที่มันเตะหน้าใครไม่รู้ละคนน่ะตรงเนี้ย นะแต่ไอ้คนถูกเตะก็ไม่ได้เดือดร้อนไม่ได้อะไรหรือมันไม่เจ็บไม่รู้ ไม่คงเจ็บนะโดนหลายรอบแต่ไม่ได้มีอาการอะไรเลยและสิ่งที่ผมเห็นมาเขาโพสต์กลับมาคน ประเทศเขาอะโพสต์มาขอบขอบคุณคนไทยที่สอนนักกีฬาเขา สอนความเป็นนักกีฬาของเขาเห็นแบบเล่นแบบนี้ใช้ไม่ได้ อับอายประเทศชาติเขาเนี่ยเป็นสิ่งที่ผมน้ำตาจะไหลนะ พอกีฬาแพ้ก็ว่าผมอีกใช่ไหมผมทำให้กีฬาแพ้ วันนั้นไปดูตะกร้อนะก็ทำผมตื่นเต้นอีกแหละ นะ ไปก่อนไปบอกแน่นอนครับ เกมเดียวก็เรียบร้อยแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะ พอไปถึงพอเลยข้างหลังผมชักพูดคอยไปเรื่อยไปไอ้แก้ตัวไปเรื่อยอย่างนี้ยังงั้นเดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวเรากลับมาใหม่ชนะเออมันก็ปลุกปลอบใจผมนะ แต่มันก็ทำให้ผมตื่นเต้นพอสมควร ถ้าแพ้วันนั้นนะผมต้องบอกเลย ไอ้ไปหรือไม่ไปผมไม่กลัวแต่ไปแล้วมันแพ้จะทำยังไงใช่ไหม รัฐบาลพร้อมจะให้การสนับสนุนกีฬาทุกประเภทอย่างเต็มที่นะครับเสริมสร้างสุขภาพสร้างความสัมพันธ์ดีไม่ได้เหรียญก็ได้เพื่อนมีใครได้แฟนกลับมาบ้าง ไม่บอกใช่ไหมไม่บอกใช่ไหมไอ้พวกคาสโนว่าระวังตัวนะ ระวังนะ ใครล่ะนักฟุตบอลฟุตบอลอะไรเนี่ยนะ นะอย่าไปรังแกเขา นะต้องต้องมีศีลธรรม นะผู้ชายก็ต้องเป็นสุภาพบุรุษเด้อ นะอย่าไปหลอกลวงเขา ชอบเขาก็แต่งงานซะ ก็ดูดิ โค้ชวอลเลย์บอลยังแต่งงานเลย ใช่ไหมเนี่ยเขาเรียกว่าสร้างความสัมพันธ์อันดี สร้างความสัมพันธ์อันดีกับประเทศเพื่อนบ้านประเทศมิตรประเทศ นะเราต้องเอาคนเข้าประเทศเราให้มากขึ้น ไม่ใช่เสียเราไปให้เขา ใช่ไหมส่วนใหญ่เราจะเสียตลอดแหละนะแต่งงานกับ ชาติโน้นชาตินี้แล้วก็ไปอยู่บ้านเขาวันนี้ต้องเอากลับมาบ้านเราโดยเฉพาะโค้ชเคิร์ดเดี๋ยวให้หมด แต่ส่วนใหญ่มีภรรยาแล้วใช่ไหมก็ไม่ได้ละต้องเป็นนักกีฬานะ พูดให้มันมีความสุขกันนะผมมีความสุขวันนี้นะตั้งแต่เช้ามาเนี่ยพูดนี้มีความสุข ขอ มอบคำขอบคุณจากใจของคนไทยทุกคน ทั้งเจ็ดสิบล้านคนนะให้กับพวกเราทุกคนขอให้รักษาหัวใจทุกคนไว้ด้วยนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
พูดงี้สะดุ้งถึงนักข่าวด้วย
ครับ
<laughs> ยิ่งเฉพาะคนข้างๆพิชชี่หรือเปล่า
นะฮะ
คือ
พี่เจห
<laughs>
ประโยคที่บอกว่าไปหาฟงหาแฟนเนี่ยนะ
รือเปล่า
ฮะ
สะดุ้งกันเป็นแถวเลย
เออ
<laughs> เป็นสีสัน
บอกแล้วผู้ชายต้องเป็นสุภาพบุรุษ
อา
ครับครับค่รับได้แล้วครับ
เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเดินทางไปต่างประเทศแล้วไม่เป็นไร
<chuckles> ฮะฮะฮะก็ก็อาละวาดอยู่ในเมืองไทย
<laughs> ครับ ครับไม่ใช่
นะครับ ครับ
อ้าวช่วงนี้เราพักกันด้วยทีเด็ดข้างสนามเรื่องราวของรัชนกอินทนนท์มือสามของโลกตอนนี้กลับมาอีกครั้งหนึ่งฟอร์ม
ค่ะ
อืม
ยอดเยี่ยมมากแล้วก็เดี๋ยวจะมีรายการชิงแชมป์โลก
ค่ะ
ครับ
ที่อินโดนีเซียนะครับเป็นกำลังใจให้เธอด้วยเมนูอาหารที่ทำให้น้องเมย์เก่งขนาดนี้
อ่า
เมนูโปรดว่าอย่างนั้น
ไปดูเลย
ต้องไปดู
อ่ะแล้วเดี๋ยว
ทำโดยใคร
คุณแม่
อ่า
บอกมาไปดูซิเมนูที่น้องเมย์เป็นแชมป์โลกเนี่ยแชมป์โลกเขากินอะไรกัน
ครับ อืม
เผื่อจะกินบ้างจะได้เก่ง
นะไปดู อ่าใช่ถ้าเดี๋ยวพักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาเดี๋ยวคุยเรื่องของวอลเลย์บอลเวิลด์กรังด์ปรีซ์ครับ
ครับ
ทีเด็ดข้างสนาม
ทีเด็ดข้างสนามวันนี้เรามาอยู่กันแถวย่านพุทธมณฑลสายสามบางแคที่โรงเรียนแบดมินตันบ้านทองหยอดของแม่ปุกกมลาทองกรบุคคลสำคัญที่ดูแลปลุกปั้นนักแบดมินตันชื่อดังประดับเข้าสู่วงการแบดมินตันไทยมาอย่างยาวนาน สถานที่แห่งนี้เป็นเหมือนบ้านเป็นโรงเรียนและเป็นแหล่งผลิตนักแบดมินตันชั้นดีทั้งยังเป็นจุดเริ่มต้นบนเส้นทางสายแบดมินตันของซุปเปอร์สตาร์แบดมินตันน้องเมย์รัชนกอินทนนท์ โดยนอกเหนือจากพรสวรรค์และฝีมือของน้องเมย์แล้วก็ยังมีอีกหนึ่งบุคคลที่เป็นแรงเชียร์สำคัญที่คอยให้กำลังใจอยู่ข้างๆซึ่งก็คงจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากคุณแม่คำผันสุวรรณศาลาแม่ครัวใหญ่ของโรงเรียนแบดมินตันบ้านทองหยอดแห่งนี้ที่พร้อมเสกสรรอาหารสุดอร่อยให้นักเรียนของโรงเรียนทุกคนได้ลิ้มลองกันครับ
ถ้าเป็นวันจันทร์ถึงศุกร์ ก็ เด็กก็จะไม่เยอะมากเท่าไหร่อะค่ะแต่เป็นเสาร์อาทิตย์เด็ก เด็กที่เรียนพื้นฐานก็จะมาเยอะแล้วก็จะมีการสั่งกับข้าวของครัวบ้านทองหยอดด้วยเมนูที่ชื่นชอบของ ที่คอร์ตนี้จะเป็นพวก ข้าวผัดแล้วก็ หมูทอดค่ะส่วนมากเมย์เขาจะทาน หมูสับผัดเต้าหู้แล้วก็บางทีก็อยากกินของที่มันมีรสชาติหน่อยก็จะเป็นลาบหมู
หมูสับผัดเต้าหู้และลาบหมูสองเมนูสุดโปรดของน้องเมย์ที่กลับมาจากแข่งที่ไรต้องไม่พลาดที่จะให้คุณแม่คำผันได้ทำให้ทานกัน
บอกว่าอยากฝาก ผู้ปกครองคนที่พาเด็กมาซ้อมแบดให้มารับประทานอาหารที่บ้านทองหยอดเยอะๆแล้วค่ะ
ทุกเมนูความอร่อยล้วนเป็นทีเด็ดข้างสนามที่เป็นหนึ่งพลังที่จะเติมเต็มให้น้องเมย์รวมถึงนักเรียนแบดมินตันที่โรงเรียนบ้านทองหยอดแห่งนี้ทุกคนได้มีแรงเดินตามฝันบนเส้นทางแบดมินตันเส้นนี้ต่อไป
ไทยรัฐเชียร์ไทยแลนด์